ถัดมานะครับก็จะเป็นประเภทของตัวผลิตภัณฑ์ Sonoff นะครับ ในโมดูลนี้นะครับเราก็จะได้เราแบ่งประเภทของผลิตภัณฑ์เนี่ย เป็นสามประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทแรกก็คือประเภท ผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมแสงสว่างนะครับผลิตภัณฑ์ประเภทนี้จะมีลักษณะเป็นสวิตช์อัตโนมัตินะครับสามารถที่จะเอาไปแทนที่ระบบเก่าได้หรือว่าไปแทนที่ระบบแสงสว่างเดิมที่เอามาใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยได้เลยนะครับโดยการที่เอาระบบ ใหม่เข้าไปแทนของเก่านะครับประมาณนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดการตั้งเวลาผ่านแอปพลิเคชันได้ กลุ่มที่สองครับเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับกลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะ เป็นปลั๊กอัจฉริยะนะครับก็คือหน้าตามันก็จะเป็นคล้ายๆกับปลั๊กไฟนะครับเราก็สามารถนำปลั๊กตัวนี้ไปเสียบเข้ากับเต้าเสียบที่เรามีอยู่ในบ้านแล้วก็สามารถเชื่อมต่อปลั๊กไฟอัจฉริยะเหล่านี้ เข้ากับอินเทอร์เน็ตแล้วก็กับแอปพลิเคชันได้นะครับเราทำให้เราสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดหรือว่าตั้งเวลา การทำงานของปลั๊กไฟอัจฉริยะเหล่านี้ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มของการควบคุมความปลอดภัยนะครับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์การตรวจวัดอุณหภูมิความชื้นสัมผัสนะครับหรือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวการตรวจจับการเปิดปิดประตูแล้วก็รวมถึงกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งในการตรวจจับ ค่าต่างๆเนี่ยมันก็จะได้รับค่าจากตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ไปแสดงผลไปแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันของเรานะครับที่เราเราถือสมาร์ทโฟนอยู่อย่างเช่นเมื่อมีการเปิดประตูขึ้นมานะครับมันก็จะมี alarm เตือนไปที่โทรศัพท์ของเรา มีการเคลื่อนไหวอ่ามันก็จะมี alarm เตือนไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับหรือว่าถ้ามีการ ตั้งค่าให้กล้องวงจรปิดตรวจจับการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเมื่อมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมันก็จะแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันบนมือถือของเราเราก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ดูได้นะครับที่สำคัญเลยคือผลิตภัณฑ์ ของ Sonoff เนี่ยเขาสามารถที่จะเก็บบันทึกข้อมูลได้ค่อนข้างนานนะครับสามารถเรียกดูย้อนหลังได้ ครับถัดมานะครับเมื่อเราเห็นเรารู้จักอุปกรณ์แล้วรู้จักประเภทของ Sonoff ไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ ติดตั้งแอปพลิเคชัน การใช้งานนะครับในโมดูลนี้เนี่ยเราจะเลือกแอปพลิเคชัน อี วี Link นะครับในการมานำเสนอก่อนนะครับถ้าเกิดท่านใดที่จะ ใช้แอปอื่นเนี่ยเราก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ในการติดตั้งแอปพลิเคชัน อี วี Link นะครับแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยเริ่มจากการที่เราเนี่ยจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อี วี Link ก่อนนะครับ ใน App Store นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับหรือใน Play Store สำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับสามารถ search แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นก็ทำการลงทะเบียนนะครับ Register แล้วก็เลือกรหัส ที่เป็นประเทศไทยนะครับจะขึ้นต้นด้วย หกสิบหก นะครับจากนั้นก็ใส่เบอร์มือถือของเราที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ยลงไป ถัดจากนั้นก็กด next นะครับระบบก็จะทำการส่งเลข โอ ที พี สี่ หลักเนี่ยมายัง เอส เอ็ม เอส มายังโทรศัพท์ของเราผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเราก็เอารหัส สี่ หลักเนี่ยไปป้อนนะครับในแอปพลิเคชัน มันก็จะให้เราเนี่ยใส่รหัสใส่ password นะครับเราก็ใส่ password ที่เรา เราเราต้องการเนี่ยไปสองครั้งนะครับเพื่อยืนยันแล้วก็บันทึกรหัสไว้สำหรับการเข้าใช้งานครั้งต่อไปนะครับหากมีการลงทะเบียนถูกต้องเนี่ยระบบก็จะ refresh ขึ้นหน้า login ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เราสามารถเข้าไป ใช้งาน ได้เลยนะครับโดยการใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ password เนี่ยลงไป ใส่ปุ๊บกด login เนี่ยมันก็จะเข้าสู่หน้าจอแอปพลิเคชัน อี วี Link พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ถัดมานะครับในการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อี วี Link เนี่ย หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับในการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันบนหน้าจอสมาร์ทโฟนขึ้นมาได้เลยนะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยในหน้าแอปก็จะมี มีเครื่องหมายอยู่นะครับเราก็สามารถกดเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็กด จับคู่อย่างรวดเร็วหรือว่ากด Quick Pairing ได้เลยนะครับทีนี้ในการเพิ่มอุปกรณ์ของ Sonoff เนี่ย เราก็มีวิธีการเพิ่มอุปกรณ์ดังนี้นะครับถ้าเกิดเรามีการเชื่อมต่อแบบ Quick Pairing Mode นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายโดยการที่เราเนี่ยกดปุ่ม กดปุ่มบนตัวอุปกรณ์ค้างประมาณห้าวินะครับจากนั้นเนี่ย ก็คลิกที่คำว่า Quick Pairing Mode นะครับ หลังจากคลิกเสร็จแล้วเนี่ยจะมีไฟกระพริบขึ้นที่ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ถ้าเราสังเกตไฟกระพริบ ขึ้นแล้วเนี่ยนั่นแสดงว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยกำลังจับคู่กับตัวแอปพลิเคชันนะครับหลังจากที่มันจับคู่ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือก Wi-Fi บ้านนะครับที่มีคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ใส่ตัว password Wi-Fi บ้านของเราลงไป นะครับแล้วก็รอจังหวะการค้นหาอุปกรณ์ ระบบตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์ที่ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านของเรานะครับหลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆมาบนแอปพลิเคชันนะครับเราก็สามารถที่จะทดสอบการใช้งานอุปกรณ์ตัวนั้นได้ทันทีนะครับสามารถกดเปิดปิดได้ ตั้งเวลาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการการใช้งานแอปพลิเคชัน อี วี Link เบื้องต้นนะครับผม